I've always loved the story of Helm's Deep and Helm Hammerhand. I felt it would mesh well with the great Japanese filmmaker, Kenji Kamiyama.
Draw your weapons!
จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ The Lord of the Rings: The War of the Rohirrim ได้ถูกพูดถึงและพัฒนามาตั้งแต่ปี 2021 โดยถูกกำหนดให้เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันภายใต้การดูแลของ Peter Jackson ผู้ให้กำเนิดมหากาพย์สงครามแห่งแหวนอย่าง The Lord of the Rings โดยได้ Kenji Kamiyama ผู้กำกับแอนิเมชันฝีมือฉกาจจากแดนอาทิตย์อุทัย ผู้เคยฝากผลงานไว้ในแอนิเมชันซีรีส์เรื่อง Blade Runner: Black Lotus มาตีความสงครามครั้งใหม่ในยุคของกษัตริย์ Helm Hammerhand ผู้ต้องปกป้องอาณาจักรจากกองทัพของฝ่าย Dunlendings ตามนิยายเราจะได้รับรู้ถึงการตายของกษัตริย์และโอรสทั้งสองเพียงเท่านั้น แต่ในภาพยนตร์ได้มีการสร้างเรื่องราวพระธิดาของเฮม ผู้เปรียบเสมือนเครื่องมือทางการเมืองอันแสนสกปรกขึ้นมา เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ ผู้กำกับ Kenji Kamiyama ได้กำหนดให้ Héra ตัวละครหญิงเป็นผู้ดำเนินเรื่อง ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของแฟรนไชส์ The Lord of the Rings อีกทั้งหลายตัวละครหลักยังไม่ได้ถูกกล่าวถึงในเวอร์ชันนิยายมากนัก การสร้างเรื่องราวจึงเป็นการแตกแขนงมาจากเวอร์ชันนิยาย แม้จะเป็นความท้าทาย แต่ก็เปรียบเสมือนกระดานวาดรูปที่ว่างเปล่า รอการเติมแต่งเรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่ ผ่านการเขียนบทของวิลแมทธิวส์ก่อนจะถูกส่งต่อให้ทีมงาน ได้สอดแทรกแนวคิดของคนรุ่นใหม่ที่อยากเห็นตำนานที่มีมาอย่างยาวนานกลับมาโลดแล่นในจอภาพยนตร์ ด้วยการใส่สีสันเข้าไปในเรื่อง เทคนิคการจับการเคลื่อนไหว หรือ motion capture เทคโนโลยีใหม่ถูกนำมาใช้ในการสร้างภาพเคลื่อนไหวโดย Solar Entertainment หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Solar Digital Arts ที่ตั้งกล้องจับภาพเคลื่อนไหวของนักแสดง แล้วมาแปลงเป็นแอนิเมชัน3มิติแบบเรียลไทม์รวมไปถึงสภาพแวดล้อมก็ถูกใช้เพื่อกำหนดมุมกล้อง และการเคลื่อนไหวของภาพยนตร์ ก่อนที่ทั้งหมดจะถูกแปลงเป็นแอนิเมชัน2มิติขั้นสุดท้าย กระบวนการนี้เองสร้างการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลมากขึ้น แต่ยังคงให้ความรู้สึกของแอนิเมชันที่วาดด้วยมือทำให้ผู้ชมตื่นตาตื่นใจกับสงครามครั้งใหม่ของ Middle Earth อย่างเต็มตา โดยเฉพาะฉากการต่อสู้ของเฮมและทหารโรฮัน ที่ต้องการความรวดเร็วและรุนแรง ดังนั้นการใช้เทคนิค motion capture จึงให้การเคลื่อนไหวของตัวละครที่มีความสมจริงขั้นสุดได้อย่างที่ผู้สร้างต้องการ ที่สำคัญ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ยังร่วมคิดเนื้อเรื่องและอำนวยการสร้างโดยนักเขียนเจ้าของรางวัลออสการ์ฟิลิปปาโบเยนส์ผู้อยู่เบื้องหลังบทภาพยนตร์ไตรภาค The Lord of the Rings และ The Hobbit ร่วมกับ Peter Jackson ความลึกซึ้งและรายละเอียดที่เธอใส่เข้าไปทำให้ตัวละครใน The Lord of the Rings: The War of the Rohirrim กลายเป็นผลงานที่ตอบโจทย์แฟนๆ Middle Earth ได้อย่างยอดเยี่ยม อีกทั้งยังควบคุมทุกขั้นตอนของโปรดักชันอย่างใกล้ชิด จนไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีรายละเอียดส่วนไหนถูกละเลยไป ห้ามพลาด ภาพยนตร์แอนิเมชันสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีจาก New Line Cinema และ Warner Brother Pictures ใน The Lord of the Rings: The War of the Rohirrim.